สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับอาร์มกับร้าน เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ร้านตั้งอยู่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมคลิปนี้นะครับผมนำเครื่องตัดหญ้า Honda รุ่น UMK สี่ห้าศูนย์ ที มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันสำหรับใครที่ต้องการหาเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะรุ่นที่ทำมาปะทะเครื่องยนต์สองจังหวะโดยตรงซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้มากๆเนื่องจาก กำลังเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีแรงบิดแรง torque แล้วก็ในเรื่องของการเสียงครับเสียงเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนวลมากๆแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างดีมากๆครับวันนี้ผมนำมาโชว์ทั้งสองตัวเลยเนื่องจากลังหนึ่งนะครับต้องบอกว่ากล่องหนึ่งแพ็คมาด้วยกันอยู่สองตัวแล้วก็ในส่วนของ serial number เขาก็แปะมาให้สองตัวด้วยกันเดี๋ยวผมนะครับจะมาบอกนะครับในเรื่องของการเช็คว่าของแท้เป็นยังไงในส่วนของเครื่องตัดหญ้าก้านแข็งเนี่ยไอ้รุ่น UMK เนี่ยมันเช็คยังไงได้เนี่ยมันก็จะบอกรหัสของรุ่นมาเลยครับว่ารุ่น UMK สี่ห้าศูนย์ ที มันจะระบุมาเลยในนี้ส่วนของตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดของตัวเครื่องยนต์ gx ห้าสิบ นะลูกค้า แล้วในส่วนนี้จะเป็นรหัสของก้านนะครับ Serial Number ก้านกับเครื่องจะไม่ตรงกันเป็นอีกตัวก็จะเป็นรหัส UMK สี่ห้าศูนย์ ที เหมือนกันตรงนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของรหัสเครื่องยนต์เหมือนกันรหัสเฟรมรหัสก้านกล่องนี้เขาจะให้มาด้วยกันอยู่สอง Serial Number สำหรับการเช็คที่กล่องนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะแกะออกมาเพื่อที่จะเช็คให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันเลย อันนี้นะครับผมตัดมาจากข้างกล่องให้ลูกค้าได้ดูกันว่าเราจะมาเปรียบเทียบให้ดู สำหรับ Serial Number ระหว่างตรงนี้เวลาเราดูเราดูดูช่องนี้ ว่ารหัสของตัวเลขของเครื่องเนี่ยตรงกันไหมแล้วเราก็ขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะครับว่า ตรงนี้เขาจะปั๊มโลโก้ Honda มานูนเลยรหัสรุ่น gx ห้าสิบ ต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้ดูในเรื่องของสติกเกอร์ตรงนี้ด้านนี้ครับ จะต้องเป็นลักษณะประมาณนี้รับวิธีการดูในส่วนของตัวเครื่องที่การเช็คในส่วนของตัวก้านรหัส UMK ก็คือเราจะเช็คตรงนี้ นี่จะต้องให้ตรงกัน หนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปดศูนย์ ต้องตรงกันประมาณนี้นะครับสำหรับสติกเกอร์ไอตัวรุ่น UMK ก็จะต้องประมาณนี้ Honda UMK สี่ห้าศูนย์ ที ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเช็คในส่วนของ อุปกรณ์อุปกรณ์ที่เขาจะแถมมาให้ก็จะเป็นถุงแดงชุดเครื่องมือแว่นตาการกระเด็นคู่มือการใช้งานในส่วนของ ใบรับประกันเรามีรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีจะเป็นในส่วนของสายสะพายบาเดียวแบบนี้ จะต้องมีประมาณนี้นะครับตัว UMK สี่ห้าศูนย์ ที เนี่ยเป็นยังไงบ้างส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะขนาดห้าสิบซีซีแรงม้าจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม แรงม้าในส่วนของตัวก้านต้องบอกว่าความพิเศษของมันอยู่ที่เขาเสริมบูชกันสะเทือนมาให้ถึงหกตัวด้วยกันเสริมบูชมาให้เนี่ยทั้งตัวอย่างเงี้ยนะครับมาให้ถึงหกตัวลดการสั่นสะเทือนของแกนเพลาขับทำให้เราตัดเนี่ยมันได้นุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นแล้วความพิเศษของตัวแฮนด์นะครับต้องบอกว่าแฮนด์เขานะครับมาทั้งชิ้นแบบนี้ข้อดีของมันคือยังไงรู้ไหมครับ เราจะสามารถปรับความถนัด ได้นะครับเราจะให้กินขวาได้กินซ้ายก็ได้อยู่ที่เราถนัดว่าเราจะถนัดองศาไหนแบบไหนผมประกอบมาโชว์ให้ลูกค้าดูแล้วหนึ่งตัวแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับเพื่อที่จะให้ดูถึงความพิเศษของตัวแฮนด์มาในส่วนของตัวนี้ครับใบกำบังจะให้มาลักษณะประมาณนี้พลาสติกหนาอย่างดีหัวเกียร์หัวเพลาตัดตัวนี้ได้มาตรฐาน ยี่สิบแปด มิลเก้าฟัน ได้มาตรฐานในส่วนของความสุดยอดของใบตัดของเขาอีกอย่างหนึ่งคือมีความหนาสามมิลหนามากไอ้ลืมๆไปเลยใบเนี่ยหนาค่อนข้างหนามากจะมาแนะนำในการประกอบสำหรับตัวเครื่องเวลาเราได้รับสินค้าไปแล้วเนี่ยครับเราจะต้องประกอบอะไรบ้างเนี่ยอาร์มจะส่งให้เป็นแบบนี้ก็จะมีในส่วนของแฮนด์ชุดแฮนด์ชุดใบกำบังชุดใบมีดที่ลูกค้าจะต้องนำไปประกอบเองที่บ้านแต่ต้องบอกว่าประกอบได้ไม่ยุ่งยากมากผมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการบำรุงวิธีการดูแลการใช้งานต่างๆการสตาร์ทเครื่องต่างๆสำหรับ
อาร์มนะครับ
มือใหม่ทุกท่านที่ยังไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วอยากจะใช้เครื่องตัดหญ้า Honda UMK สี่ห้าศูนย์ ผมจะใช้เป็นในส่วนของเครื่องมือของที่เขาให้มาเลย
ที่
เราก็แกะออกมาอย่างนี้หกเหลี่ยมเนี่ย
ใช้
คลาย คลายน็อตตัวนี้ออกมาอ่าคลายชุดนี้นะครับชุดประกับแฮนด์ออกมาแบบนี้นะครับ คลาย อืม คลายอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราเอาแฮนด์ขึ้นมาก็ลองวางดูก็ได้นะครับว่าเราเนี่ยจะชอบองศาการ ตัดยังไงเราก็ลองวางดูเลยแล้วลองลอง ลองดูอีกทีก็ได้หรือเราจะวางแบบ กลางๆไว้ก่อนก็ได้เวลาเรา ขันน็อตควรที่จะขันทะแยงนะครับก็คือไขหมุนอย่างนี้สักห้ารอบนะครับแล้วก็มาหมุนฝั่งนี้ห้ารอบครับแล้วก็ หมุน มาหมุนทางนี้ห้ารอบเหมือนกันการประกอบใบกำบังเลือกเลยนะครับโดยระยะที่ เขาจะใส่กันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ลองดูสักคืบก็ได้ คืบเราก็ขยับมาสักนิดหนึ่ง ประมาณนี้เราก็ขัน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 เข้าไปวิธีการใส่ใบตัดหญ้าไม่ได้ยากเลยเราเอาตัวชุด หกเหลี่ยม เอามาหาสอดเข้ามาดูนะครับมันจะมีช่องล็อก ที่มันตรงกันมันจะล็อกอยู่เลยนี่เราใช้บล็อกหัวเทียน ที่เขา แถมมาให้ ไขเลย โดยวิธีการไขเข้าไขออกให้นึกถึงการใส่ใบพัดลมจะเป็นวิธีการเดียวกันถอดใบตัวนี้ออกมาและเอาใบที่เขาแถมมาให้เนี่ยฝั่งไหนก็ได้อยู่ที่ว่าเราจะสะดวกลงล็อกแบบนี้ให้ลงล็อก เหมือนเดิมใส่ตัวถ้วยกันสึกไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ใส่ในเรื่องของน็อตนี้เราใส่ไปปุ๊บนะครับเราล็อกไว้นะครับล็อกให้อยู่ปุ๊บเราก็ขันให้ตึงมือ นะครับขันให้ตึงมือแบบนี้นะครับเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับสำหรับวิธีการใส่ใบตัดมาการเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบซีซีมันก็จะปิ่มปิ่มมาประมาณนี้เบอร์น้ำมันเครื่องเนี่ยใช้เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ หรือ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สามารถใช้ได้ทั้งสองเบอร์เลยอย่าเติมเยอะเกินกว่านี้ทำให้เครื่องเราเกิดอาการสำลักน้ำมันเครื่องแล้วจะเกิดปัญหาในเรื่องของ ควันขาสตาร์ทติดยากด้วยหลังจากที่ผมเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถใช้เป็นเบนซินแท้ได้แก๊สโซฮอล์ได้เก้าหนึ่งเก้าห้าได้ อี ยี่สิบ ใช้ไม่ได้ที่วันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินแท้ผมเติมไปนะครับพอเติมเสร็จปุ๊บนะครับผมมาปิดฝาให้มาปั๊มน้ำมันตรงนี้ปั๊มน้ำมันปั๊มปั๊มสิบทีพอมันเรารู้สึกว่าน้ำมันมาเต็มลูกแก้วแล้ว วิธีการสตาร์ทคือเราดันโช้คขึ้น แบบนี้พอดันโช้คขึ้นปุ๊บเรามาดูในส่วนของสวิตช์ เปิดปิดด้วยสวิตช์เวลาเราจะสตาร์ทเราต้องกดลงนะครับถ้าเรากดขึ้นแบบนี้หมายความว่าเราดับเครื่อง เราต้องกดลงทีนี้เราก็มาลองดูสตาร์ทดู พอมันทำท่าจะติดแบบนี้นะครับเราเอาโช้คลงได้เลยนะครับ นะครับอ่าต้องโช้คขึ้นอีกนิดนึง อ่าเรารีบเอาโช้คลงเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ warm ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยไว้สักหนึ่งนาทีถึงสองนาทีก่อนการใช้งานเขาจะได้มีอุณหภูมิที่พอดีแล้วเรานำไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องยนต์ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกัน ลูกค้าได้ยินเสียงอะไรไหมครับเวลาผมเร่งเนี่ยมันจะได้เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊ก เพราะว่ามันเกิดจากเสียงในส่วนของการทำสปริงคลัตช์การ modify สปริงคลัตช์ของเขานะครับหรือเวลาเรากระชากคันเร่งเนี่ยมันจะเร่งได้ติดมือมันจะเรียกรอบได้ดีกว่า ลูกค้าลองดูอีกที จะคิดว่าเอ้ยเครื่องมันพังหรือเปล่าต้องบอกงี้นะครับว่ามันไม่ใช่อาการของเครื่องพังนะครับมันเป็นอาการของคลัตช์มันสะบัดไปกระแทกกับถ้วยคลัตช์เร็วนะครับมาเลยเกิดเสียงแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจกับมือใหม่หรือท่านไหนที่ไม่เคยใช้ตัวเครื่องตัดหญ้า Honda รุ่นใหม่นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขานำไปประกบกับ Honda จะเป็นลักษณะสไตล์เสียงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า Honda UMK สี่ห้าศูนย์ ที สำหรับการรีวิวไปทั้งหมดนี้สนนราคาเครื่องตัดหญ้ารุ่น UMK สี่ห้าศูนย์ ที อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปีในกรณีสตาร์ทไม่ติด แล้วที่สำคัญโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจตัวเครื่องตัดหญ้า สี่ห้าศูนย์ ที ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าผมแถมให้ไปเลยนะครับหมวกกันกระเด็นหนึ่งตัวหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งตัวนะครับแถมให้ลูกค้าไปเลยโปรโมชั่นนี้ถึงครับถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นี้เท่านั้นสินค้านะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับหมวกตัวกันกระเด็นนะครับผมแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับการเปิดตัว Honda UMK สี่ห้าศูนย์ ที รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะดีๆสักหนึ่งตัวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมถือว่าแนะนำเลยอีกหนึ่งตัวหนึ่งในสี่จตุเทพที่เครื่องตัดหญ้านะครับที่เราควรมีครอบครองลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ผมหรือติดตามผมมาผมจะเคยพูดบอกในคลิปเปรยๆในคลิปนะครับต่างๆว่า อะไรบ้างคือหนึ่งในสี่จตุเทพของเครื่องตัดหญ้าเรื่องหนึ่งนะครับที่พอดีอาร์มลืมบอกไปนะครับเวลาที่เราส่งสินค้าเราจะต้องแยกเป็นกล่องกล่อง ลักษณะกล่องนะครับจะเป็นประมาณนี้ ผมจะแยกเป็นตัวตัวไปให้แล้วก็ในส่วนของ serial number นะลูกค้าผมจะตัด ไปให้ลูกค้าทุกตัวเพื่อที่จะให้ลูกค้าเอาไปเช็คในเรื่องของสินค้าของแท้ของเทียม serial number มีนะครับเวลาเราไปเครื่องเรามีปัญหาหรือเราไปรับประกันเนี่ยต่างๆนะครับ ผมจะลูกค้าจะเผื่อลูกค้าจะได้เอาไว้แนบนะครับในการเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยของเราเนี่ยแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญนะครับซื้อกับทางร้านผมรับประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่แท้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนแถมบวกค่าเสียเวลาให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าไม่แท้นะครับผมรับประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แท้บอกแท้นะครับไม่แท้บอกไม่แท้ผมชัดเจนในการขายสินค้านะครับโอเคสำหรับคลิปนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้มากๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางร้านของเราด้วยครับสวัสดีครับ